ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอล คิวทองมาบองบอล โดยมีผมอาจารย์เคนโดโคตี้จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันที่วันอังคารที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิก vip กับผลบอลเมื่อคืนอีกแล้วนะครับ เมื่อคืนอาจารย์ให้กินเต็มกันอีกแล้วครับ ให้เบนฟิก้าชนะ สองศูนย์ กินเต็มครับ ยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจารย์เคนโดร้อนแรงนะครับ ให้กินเต็มต่อเนื่องกันมายาวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนที่แล้วยันข้ามมาเดือนนี้เลยครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์เคนโดนะครับ ก็ add ไลน์กันมาที่ เคนโดโคตี้เจ็ดแปดเก้าเลยครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม vip ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับ และมีทีเด็ด vip ให้กันทุกๆวันครับ หรือใครจะติดตามที่หน้า Facebook ก็ add friend กันมาที่เคนโดโคตี้ได้เลยครับ หรือใครจะติดตามที่แฟนเพจของอาจารย์ครับ ทีเด็ดหลังโกครับ ตอนนี้อาจารย์มีเพจใหม่แล้วนะครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล แล้วก็ตารางการแข่งขันฟุตบอล ผลฟุตบอลลงให้กันทุกๆวันนะครับ ที่นี่ครับ พบปะพูดคุยกันได้ทุกๆวันครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ทีเด็ดหลังโกครับ สำหรับคิวทองมาบองบอลวันนี้ครับ อาจารย์เจนโดก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีหนึ่งตัว และศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งตัวครับ เราไปพบกับตัวแรกกันก่อนเลยครับ เป็นศึกฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีคู่ระหว่างลาซิโอพบกับโตริโนครับ ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านลาซิโอลงเตะมาแล้ว ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ได้ สามสิบแปด เสีย สามสิบสอง มี สี่สิบสาม คะแนน รั้งอันดับ เจ็ด ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนโตริโนทีมเยือนลงเตะมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ สาม เสมอ สิบเอ็ด แพ้ เก้า ได้ สามสิบสาม เสีย สี่สิบเอ็ด มี ยี่สิบ คะแนน รั้งอันดับ สิบเจ็ด ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านลาซิโอนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม ทุกถ้วยทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของโตริโน ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูสัก ห้า นัดครับ เป็นลาซิโอเสมอโตริโน หนึ่งหนึ่ง โตริโนชนะลาซิโอ สามหนึ่ง ลาซิโอชนะโตริโน สี่ศูนย์ โตริโนแพ้ลาซิโอ หนึ่งสอง โตริโนและนัดล่าสุดนะครับ เป็นโตริโนแพ้ลาซิโอ สาม ประตูต่อ สี่ ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านลาซิโอผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ฟอร์มในลีกดูจะแผ่วๆลงไปเล็กน้อยนะครับ เพราะเกมในลีก ห้า เกมหลังสุด พวกเขาชนะได้ถึง สาม เกมเลยทีเดียว ส่วนทีมเยือนโตริโนผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ยังถือว่าดูล่อแร่อยู่เหมือนกันครับ เพราะเกมในลีก เก้า เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยได้แค่เพียง สอง เกมเท่านั้น ส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสมอซะมากกว่านะครับ วันนี้ต้องบุกมาเจอกับลาซิโอที่ว่าดุดันมากนะครับ ยามลงเล่นในบ้าน ดูแล้วเหนื่อยอีกวันแน่ๆครับสำหรับทีมเยือน ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้ลาซิโอเป็นต่อ หนึ่ง ลูกบวก สิบ ครับ ลูกบวก แปด แปด ต่อกับเสียน้ำ แปด สอง ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อลาซิโอไปดีกว่าครับ เทียบกันตามชื่อชั้นและสภาพทีมโดยรวมๆนะครับ ลาซิโอดูพร้อมกว่ามากครับ โตริโนวันนี้ดูเหมือนจะมีนักเตะบาดเจ็บและป่วยหลายคนนะครับ ที่ลงช่วยทีมไม่ได้ อาจารย์มองว่าลาซิโอน่าจะขย่มเก็บชัยไปได้แน่ครับ หนึ่งเม็ดคิดว่ามีแน่นะครับ จึงให้ต่อไปดีกว่าครับ วันนี้ สำหรับคู่ที่สองวันนี้ครับ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างแมนซิตี้พบกับวูฟแฮมตันนะครับ ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านแมนซิตี้ครับ ลงเตะมาแล้ว ยี่สิบหก นัด ชนะ สิบเก้า เสมอ ห้า แพ้ สอง ได้ ห้าสิบสอง อาเสีย สิบหก มี หกสิบสอง คะแนนรั้งอันดับหนึ่งของตารางขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนวูฟแฮมตันลงเตะมาแล้ว ยี่สิบหก นัด ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบ ได้ ยี่สิบเจ็ด เสีย สามสิบสาม มี สามสิบสี่ คะแนนรั้งอันดับ สิบสอง อยู่ ของตารางขณะนี้นะครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด อของเจ้าบ้านนะแมนซิตี้ชนะ ห้า นัดรวดรวมทุกรายการนะครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของวูฟแฮมตัน ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูสัก ห้า นัดนะครับ เป็นแมนซิตี้ ชนะวูฟ สามศูนย์ วูฟเสมอแมนซิตี้ ศูนย์ศูนย์ แมนซิตี้แพ้วูฟ ศูนย์สอง วูฟชนะแมนซิตี้ สามสอง และนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นวูฟแพ้แมนซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านมันเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับ ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ เพราะ ยี่สิบ เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาชนะรวดทุกนัด ถือว่าอยู่ในช่วงที่สุดยอดมากๆครับ ช่วงนี้ ส่วนทีมเยือนวูฟแฮมตัน ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถือว่าฟอร์มดูจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะเกมในลีก ห้า เกมหลังสุด พวกเขาไม่แพ้ใครเลย และยังเก็บชัยได้ถึง สาม เกมด้วยกัน แต่ว่าวันนี้ต้องบุกมาเจอกับจ่าฝูงแมนซิตี้ที่กำลังห้าวสุดแบบสุดๆเลยนะครับ ทุกนัดที่ลงเล่นคือสถิติใหม่นะครับ ชนะมาตลอดรวดทั้ง ยี่สิบ เกมแล้ว วันนี้นัดที่ ยี่สิบเอ็ด ดูแล้วไม่น่าพลาดแน่ๆครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ ให้แมนซิตี้ครับเป็นต่อลูกครึ่งควบสองลบสิบ ลูกครึ่งควบสองลบเก้าหกนะครับต่อกับเสียน้ำเก้าห้าราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อแมนซิตี้ไปดีกว่าครับดูจากฟอร์มการเล่นและผลงานโดยรวมๆและรูปแบบการเล่นของทีมแมนซิตี้ดูดุดันมากครับกองหน้าคมยิงประตูกันได้ทุกนัดหนึ่งเม็ดอาจารย์มองว่ามีแน่นอนครับวันนี้ต่อไปรุ่นเม็ดสองเม็ดสามสบายกว่ากันเยอะนะครับวันนี้ถ้าได้เร็วๆไหลแน่นอนครับ จึงให้ต่อไปอีกคู่ครับ สรุปผลสองตัววันนี้ครับที่อาจารย์ให้ครับก็คือให้ต่อลาซิโอและให้ต่อแมนซิตี้ไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ vip หรืออยากเข้ากลุ่ม vip บวกของอาจารย์ก็แอดไลน์กันมาที่ Kendokoty เจ็ดแปดเก้าได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับอาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม vip ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ด่วนนะครับช่วงนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมาบองบอลโดยผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ